จนหยดสุดท้ายบริษัทจงไทยเจียดหมิงเอี้ยวเอี้ยกรุ๊ปจำกัด
เตะขาต่อยหมัดหนักแรงนะครับอาวุธนี่แรงทุกลูก
ชั่งน้ำหนักผ่านแล้วแล้วก็ เหลืออีกสามสิบวิครับ นะเตะขาไปครับ โอ้มี
ต่อเนื่องด้วยเอาละครับเริ่มจะออกอาวุธ
ตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินแป้งโยคีในรัศมีวงกลมยาดมตราไผ่คู่คนสวยมีไว้ดูไผ่คู่มีไว้ดมกาแฟดีเซเว่นดีเข้มโดนจนหยดสุดท้ายพร้อมด้วยคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินโทรศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 ศูนย์วัที่ไลน์แอททีวีเก้าเก้าเก้าพร้อมด้วย
มั่นใจนะครับออกมาเดินเร็ว
ตั้งป้อม เตี้ยกว่าเล็กน้อยครับแต่ในเรื่องของความหนักนี่
มา ขาดความมั่นใจแต่ว่าตั้งใจครับมากู้ชื่อแจ้งเกิดโอ้โหแต่ว่าโชคนิรันดร์ดูครับยัดเข้าไปครับโอ้
ดูนะครับเปิดเกมกันแบบนี้นะครับเดี๋ยวได้เห็นอะไรในนี้
โอ้ตัวแจ้งเกิดครับหลังๆนี่เข้าที่สองปล่อยทั้งคู่โอ้ยหมัดเอาแข้งขวาเตะมาสวนขวาจิ้มท้องมีศอกพอโดนแล้วก็เตะขาคืนโอ้โหเฉียวหน้าไปนิด
มันนวดสมุนไพรต้นตำรับสมุนไพรไทยสูตรเย็นน้ำมันนวดสมุนไพรสุกายะสั่งซื้อโทรศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 ศูนย์วัที่ไลน์แอททีวีเก้าเก้าเก้าสีวงกลมยาดมตราไผ่คู่คนสวยมีไว้ดูไผ่คู่มีไว้ดมท่านใดที่มีปัญหาผิวแห้งคันแพ้เหงื่อบริษัททวินสเปเชียลจำกัดขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับออกมาเล่นเกมตั้งแต่ต้น
โชคนิรันดร์ก็รอที่จะบวก ดูวงในครับวงในสอดแขนแทงไปครับโชคนิรันดร์ขวางหน้าโอ้โหแทงซ้ายแทงแทงแรงเลยนะครับโดนซ้ายเอียงไปเหมือนกันนะครับ
ดูโอ้โหตอนนี้ มานี่ครับอย่างที่บอกแลกแลกเดือดครับอ่าในอ่าเกาะยกสิ
แต่เก่งสยามนั้นเดินก่อนเอายับเข้าไป
อ่าโอ้ยหมัดเฉียวไปครับใกล้ๆมีศอกฟันไปฟันคืนมางัดมาครับ ทั้งคู่นี้เหนียวเอาแทงสวยครับแทงคืนมาเก่งสยามตีไปครับ วงในวงใน ควบได้ไหมตีได้ไหมแหมไม่ต่อเนื่องไม่
ขยับเข้าไปออกแข้ง แทงเข่าแต่ละเม็ดนี้หนักๆแรงๆมาดูที่วงในจังหวะการจับ ดูนะครับเวลาล็อกนี่ล็อกอยู่มีศอกสลับโอ้ยจิ้มลำตัวเอาโชคนิรันดร์ก็มีศอกคอยบวกเหมือนกันนะครับทีต่อทีโดนต่อโดนดูจังหวะการขวางการแทงนะครับโอ้โหดูว่ามันอกมั่นใจแล้วละครับมาถึงตอน
เลือกเลยครับเอาแยบแยบเตะขาครับโอ้ชุดนี้อาการอาการครับอาการไม่ค่อยจะยุดยุติเลยครับ จบยกสี่
เกิดให้ได้ครับแล้วก็สมหวังเลยครับเก่งสยาม ศิษย์บอลสกลนะครับโอ้โหคว้าชัยนะครับเจาะยางเอาชนะน็อกรุ่นพี่อย่างโชคนิรันดร์โรงเรียนผดุงนารี มาสามสี่โอ้โหห้าหกดูครับมา อือดู โอ้นี่ครับว่าอาจารย์ไพฑูรย์นี่ต้องขวางเลยครับ นี่ครับว่าพยายาม ชักขาหนีแล้วครับแม่แต่หนีไม่ทันมันติดเชือก โอ้โหดูครับแม่ยืนขาเดียวมันก็ไม่ไหวครับอ่าเนี่ยครับอ่า นี่ครับหนึ่งแล้วนะครับสองครับสามครับสี่ครับโอ้โห ห้าหก มาไม่ไหวไม่ไหวครับอาจารย์ไพฑูรย์ต้องโดดขวางเลยครับอือหือดู มาดูอีกช็อตหนึ่งครับ มา นี่ครับมาช็อตนี้แม่ใกล้ชิดเลยครับ จังหวะ super slow โอ้โห มายืนด้วยหัวใจแล้วครับช่วงหลังๆแต่ว่ามันไม่ไหวจริงๆครับ ว่ากรรมการผู้ชี้ขาดต้องเข้าขวางเพื่อความปลอดภัยเลยครับ